อ้าวโดน
เอาขวดน้ำหนูหายไปไหนอะ
โดนโดน
มา
โดน โดน
เอาขวดน้ำหนูหายอะ
ใช้ใช้ขวดเดียวมา
โดน โดนฟีฟ่าโดน โดน
สลับกันสลับกัน อุ้ยกับเข้า
อ้ามาดิ
เอ้ย
โอ้โอ้ยโฟโน่กับฟีฟ่าสูสีว่ะสูสีว่ะสูสีว่ะสูสูสี เอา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 
เออ
เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิ เอาดิ อ้าวโดนอีกโดนอีก
เดี๋ยวพี่ฟ้าเอาขวดที่ขวดเอาขวดที่ขวดตั้งอ่ะ
โอ้ไม่ได้อีกแล้ว
น้ำมันไม่
อ้าวโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
โอ้โห
ไม่ได้
อ้าวเอาโฟโน่โดนอีกแล้ว
กระสอบ เอาขวดกระสอบไอ้นู่น
ลงลง
ขวดกระสอบ
หัวเราะหัวเราะ
โอ้ยเอาไม่ได้เลยอ่ะ
อ้าวโดนอีกแล้ว
มา ไม่โอ้มันโยนเบาๆ
อ้าวอ้าวโฟโน่โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
เบาๆเอาพี่เหมือนที่พี่โยนอ่ะ เอ้ย
ไม่เกี่ยว ชิบหายเลยเดี๋ยว
เอา
ได้ได้
เอ้ย
เอาดูมัน
เอ้ย
เสมอเสมอ
เอาเอาโฟโน่จัดการแรงแรงหนัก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 โฟโน่หนักหนักโฟ
เอ้ ย
โอ้ยเจ็บ
โน่หนักหนัก โอ้โหมีเป่าด้วยมีเป่าด้วย อ้าว อ้าวโนนัทจัดหนักหนักจัดหนักหนัก
กระสอบ มามา
จ้าดักดัก
มา
โอ้โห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 เดี๋ยว
โอ้โห ไม่เกี่ยวแล้ว
อ้าวโดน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 ปีฟ้าโดนโดน อ้าวโฟโน่โดน มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะที่จะมาตั้งเรื่องอย่างเงี้ย ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ อ้าวโดน
ขอลองโยน
โดนโดนโดน อ้าวโดน
โยนด้วยสามคนี
โดนอ ก โดนโดน
โยนด้วยสามคน
โน่โน่เล่นด้วยดิโน่โน่เล่นด้วยดิสามคน
มาสามคนมา
มา
ได้แล้วเนี่ยตั้งแล้วเนี่ย